ยังไง อีกลายงานบุญบั้งไฟ ยังไง อีกลายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแท แงนเบิ่งองค์หน้าผู้องค์ทั้งทางแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจ ใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแกน เสียใจ พังพัง
ดีใจ
ไฟดับอีกแล้ว เฝ้าติดแน่เปีย
สู้ไหมคะยายา ยาย่าสู้ไหมคะ
ยายาสิถูสู้บ่จ้า
จบรายการบ่
อยู่ฮอดอยู่ฮอด
จบรายการบ่
อยู่ฮอดจบรายการบ่จ้า อยู่น้ำอีหลากันเด้อ อีหลาท่านได้ขึ้นอยู่จ้า อีหลาท่านได้ใส่สูทสวยๆให้ยาเบิ่งอยู่
เอารางวัล
ขอบคุณหลายๆครับ มันไฟมันความร้อนมันขึ้นหลายข้อจำกัดนะครับแล้ววันนี้กำลังเบิ่งหม้อน้ำ แม่มันตัดแล้วหม้อ ครับผม ครับสำหรับน้องอาอายเลย
มาหาน้องอาอายอ่ะ
จะให้รู้น้องๆไหมครับ
ไม่ได้ถ่ายเลย ไม่ได้สิมาหาน้อง โอ้ย ว่าโอ้ย
น่าจะตี 1
ไปมานะ
ซ่อนความห่าง ไฟมายัง กำลังสิมาละจอบ
เขามึงนี่นี่